อะไรครับใจเย็น ใจเย็นครับน้องหมู อ้าว
กระปุกพริ
คืออะไรนะ
กไทยกลายเป็น LM
อ๋อช็อกโกแลตนะครับ ยี่ห้ออะไรอ่ะดูดิ อ๋อ M&M ครับ อะไรลูกนั่นอะไรอ่ะ คืออะไรครับ
น้องชาย
น้องชายอะไรอ่ะบังคลี่ลิงแม่น่ะใช่รูปลิงป่ะไหนดูดิ
ไม่ใช่มันช็อกโกแลตน้องชาย
โอเค
และช็อกโกแลตน้องหญิง
เอาเปล่า
เอาหนูให้
ฮะ ไหนโชว์ดิคืออะไรอ่ะคืออะไรโชว์ก่อนดิ โอเค
นี่คือเป็นแบบนี้
คืออะไร มันคืออะไรอ่ะลูก มันเล่นยังไงอ่ะ อ๋อเหรอปืนฉีดน้ำครับ
แล้ว
โอเค
มีอันนี้ด้วยนะ
ไหน
กล่องเซ็ตผู้หญิง
อะไร อ๋อปืน สงกรานต์ลูก ปืนฉีดน้ำครับ
แต่อันนี้คือกระเป๋าแคชเชียร์เรามีไว้
โอเค คืออะไรอ่ะ โอเคครับอมยิ้มครับ
ขนมอบกรอบ
เออรู้ว่าหลวงพ่อกรอบหนูจะเอาอะไรครับ
เอาขนมนี้
นี่คืออะไรอ่ะนั่นน่ะ อ๋อคอนเน่โอเคเอาใช่ป่ะ โอเค คอนเน่ครับ
เหมือนเอาไปเจอ
มันคืออะไร
ตอนเช้า
มันใช้ทำอะไรลูก ไหน
ดีแล้ว
ไหน
ดี
อะไรมันคืออะไร
หนูจะเอาอะไรดีอ่ะ
ไอเนี่ยมันคืออะไรลูก
หนูอยากเอาฟองสบู่อะไรดี
เอาไปทำไมอ่ะ
จะเอาเรื่องลายไหนดีนะ หรือว่าอันนี้ก็ได้เหรอ
หนูจะเอาไปทำไม
หนูจะเอาไปไอซ์ สระผม
ก็หนูไม่ใช่เบบีแล้วหนูโตแล้ว
เอาก็ หนูอยากได้ เอาก็หนูอยากได้นี่นา
โอเคโอเคครับที่สระผมเบบี้เลิฟครับ